สวัสดีครับ กลับมามีกับเฮียหนุ่มหนามเหมือนเดิมนะฮะ ก็มาอยู่กับเกม Dark Souls 2 นั่นเอง เกมนี้ก็ออกประมาณปี 2012 แล้วเนาะ แต่ว่าที่ทีเด็ดกว่านั้นก็คือเกมนี้เป็นเกมที่โคตรมหาปลัยยากเลยครับ ซึ่งผู้เล่นที่เล่นเกมนี้นี่ ตายกันแบบเป็นชีวิตจิตใจอะฮะ เป็นว่าเล่นเลย โอเคฮะ ผมพอรู้คร่าวๆมาหน่อยนะ แต่ว่าไม่ได้รู้เยอะอะไรบ้าง มีพี่ๆแนะนำมา ว่าเนี่ยแกต้องหาของในแบบนี้ก่อนอะไรเงี้ยฮะ โอเคปะเราไปหาของในนี่ประตูแรกเรานะฮะ ไม่รู้ละผมก็เข้ามามั่วแล้วนะฮะ พี่ที่แนะนำมาก็ ขอให้เป็นอย่างที่แนะนำนะครับ มา ฮึบจุบหลบนะฮะหลบหลบหลบ เอาเฮ้ยต่อยไม่ได้เฮ้ยเอ้าเวรกรรม หลบปะหลบปะนี่ไงนี่ไงนี่ไง ออกมาตีทีละครั้งโอเค ใส่ใส่ ใส่ ฮึบ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ใส่ เอ้ยไม่ต่อยอ่ะยืนงงอะไรเนี่ยเฮ้ยรอมันเกาหลีซะเปล่า โอเคเรียบร้อยฮะหนึ่งศพ หนึ่งใช่ไหมมีไหมซ้ายขวาไม่มีโอเค มา ฮึบ นี่ไง เดี๋ยวเราง้างหมัดช้ามันง้างช้าจังนั่นแหละอีก เยี่ยมฮะ เรียบร้อยเดี๋ยวนะเรามีแต่หมัดจริงอะออกมาเลือกอาชีพได้ตอนแรกผมไม่ได้เลือกอาชีพนะฮะผมเล่นตัวเปล่ามันจะได้อรรถรสมากขึ้น เกมมันจะยากขนาดไหนเรามาดูกันฮะ ฮึบเฮ้ยต่อยพลาด รอครับรอครับหลอดเหนื่อยโอเคหลอด stamina เต็มแล้วเว้ยอึ๊บ อุ้ยจุ แรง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 เหรอแรงเหรอ แรงเหรอแรงเหรอ แรงเหรอ แรงเหรอ โอเคครับ ทำไมมายืนหันหลังผมว่าตุยหลังได้ เอาครับ <laughs> นี่ท่าตุยหลังแล้วเหรอเนี่ย ฮะ หล่นลงไป หล่นเอ้าไม่หล่นตายพอดีอ่ะเอาเข้าไปอ่ะ pick up item dagger มีดสั้นนะฮะ มาใส่โอเค เฮ้ยธนู ฮึบ โอ้โหปักโอ้โห เดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงโอ้โหนี่เนี่ยนี่ธนูเหรอธนูเหรอ ธนูเหรอธนูเหรอ ธนูเหรอ นะฮะไม่เข็ดนี่มีมีดแล้วนะเว้ยมีมีดแล้วนะเว้ย โอเคครับ มีพี่คนหนึ่งนะฮะที่ผมรู้จักเขาบอกว่าถ้าน้องได้มีดแล้วเนี่ย ให้น้องวิ่งกลับไปสวนหลังบ้านคุณยายนะฮะแล้วน้องจะเจอ monster ที่มัน drop ตอนจะธนูปัก น้องจะเจอ item ที่มัน drop เอาไว้ใช้ในต้นเกมนะครับแต่ตอนนี้ดูท่าจะไม่รอดนะฮะ รอเลือดเรา regen ก่อนนะครับ มา ยิงมาไอ้หนู มาโอ้ยมันควักมีดมันควักมีด ไม่ต้องควักไม่ต้องควักขนาดนั้นน่ะ โอเคครับดูของนะครับ life gem โอเคกลับลงเฉย อู้มันตกมันตกมันตก โอ้ยตรงนี้มีอะไรให้เราเก็บด้วย ฮึบ โอเคลงสวยเยี่ยมมาก So name soldier โอเคครับเดี๋ยวเราจะลองวิ่งกลับไปบ้านคุณยายนะฮะนี่แหละฮะคือบ้านคุณยายนะครับ อ๋อนี่ไงฮะช่องนี้นั่นเอง โอ้โหดูรอยเท้า monster นะฮะ ป่ะเขาบอกของดีนะฮะเดี๋ยวดู monster สิ มันฆ่ากันนะชัด มานี่อ้วนเฮ้ยอุ้ยลบลบลบอู้อู้อู้ มันไม่ใช่ละมันไม่ใช่ละมันไม่ใช่ละกิฟ กิฟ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 ลูกกิฟลูกกิฟลูก อุ้ยล้มล้มล้มอย่างนี้ต้องจ้วง สองทีพอสองทีพอถอยสองทีพอได้แค่สองทีได้แค่สองทีมานี่ฮึบชึบ ล้มไหมล้มไหมล้มไหม ฮึบชึบ นี่จิ้มได้ไม่ทัน ล้มไหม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 ไม่ล้มอ่ะ เฮ้ยจุ๊บ โอ้โห อ๋อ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 ใจเย็นใจเย็น ล้มล้มหน่อยสิลูก อ้วนอ้วน อ้วนไม่ล้มอ่ะ โอ้ ฮึบโอ้โหอ้วนอ้วนยาอ้วนยาอ้วนอ้วน โอ้อ้วนไม่โคตรโหดเลย โอ้โหอ้วนไม่ล้มเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยอ้วนใจเย็นลูก ล้มล้มล้มให้พ่อหน่อยสิ ล้มให้พ่อหน่อย ฮึบ นี่ไงจิ้มได้จิ้มได้ เฮ้ยอุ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 ้ย เร็ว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 ฮึบไม่ทันแล้วทีเดียวพอ เฮ้ยลบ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 ออกมาเติมเลือดก่อนครับ โอ้ เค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 โอ้โหโคตรโหดเลยเรารอทิ้งระยะห่างนิดนึงมา ล้มแล้ว หลบ มาแล้ว หลบ ล้ม อ้าวเฮ้ยโอ้โหแม่งทับแม่งทับลุกเร็วลุกเร็วลุกเร็วอย่ามัวแต่นอนตายครับ <sighs> มันยากจริงฮะ บอกเลย โอ้โห แล้วดู สภาพตอนตื่นขึ้นมา อันเดดฮะ โอ้โห นี่มันถั่วจะชัด โอเคครับ อีกรอบครับ มาเลย เลยหนู เฮ้ยชุบ แต่พ้นไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ใกล้ไปไม่พ้น โอเค หุบกระดอง สองที ถอย เฮ้ยชุบ โอ้โห ไม่พ้น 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 แต่มันล้ม ไม่พ้น แต่มันล้ม ได้ไหมสามที ล้ม โอ้โห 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 อย่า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 โอเค หลบก่อน เลือดมันเหลือเท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันฮะ ล้มเถอะ ไม่ล้มก็เข้าไปฟันนะเว้ย เข้าไปฟัน นี่ ไม่ล้มใช่ไหม จะล้ม กูจะล้มแทน กูจะล้มแทน เดี๋ยวก่อน โอเคครับ ใช้ยาก่อน ไม่ต้องรีบครับ รีบไปเดี๋ยวตายอีก ชุบปุ๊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 บชุบชุบปุ๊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 บ โอ้โห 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 โอเคครับ เรามาถอยไปก่อนฮะ เราจะได้มีระยะในการหลบนะฮะ อะไร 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 โอ้โห เอ้ย หลบก่อนโอ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ย นิดเดียวมันจะตายแล้ว <laughs> ตราบใดที่ข้ายังมีลมหายใจอยู่ ข้าจะยังไม่ยอมแพ้แค่นี้ คราวนี้เอาจริงแล้ว อย่า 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 ล้อเล่น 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 มันเป็นแค่มุก เคยดูหม่ำเปล่า โอ้ย เฮ้ย มันจับกิน โอ้ จบละ เมื่อกี้บอกเอาจริงนะฮะ มันเป็นแค่มุกตลกนะฮะ <laughs> ความตายเป็นเรื่องปกติ แต่ตายแบบนี้มันไม่ปกติแล้วฮะ ตายจนแบบ โอ้โห เดี๋ยวขอเก็บของก่อน นี่มันโซเรา ล้มดิ เฮ้ย โอ้โห วิ่งสวน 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 ดูนะครับ ว่าของเราจะได้คุ้มค่ากับการที่ฆ่ามันไหม โอเคครับ คนส่วนใหญ่เขาเล่นเกมนี้แล้วมันเครียดนะฮะ เราไม่เครียดนะฮะ เราอย่าไปจริงจังอะไรมาก ก็เฉยๆไว้ตายก็ขำๆ easy easy ค่อยๆคุยกันน่ะ นั่นแหละ พอ สองทีพอ สองทีพอ นะฮะ อย่าซีเรียสครับ ไม่เครียด ไม่เครียด ชิวๆฮะ ถือมีดเห็นไหม <laughs> นั่นผมหรือสาหร่ายนะลูก มาเร็ว มาเร็ว จุกรู จุกรู เร็ว มาเร็ว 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 โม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  ไม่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  กูเพลีย มันเป็นการเอาใหม่ที่ชิวๆเหมือนเดิมฮะ ก็ตามหลักนะฮะคนเราอย่าโลภอย่าโกรธอย่าหลงนะฮะอย่าโลภที่จะทำ damage กับมันอย่าโกรธกับมันมันเป็นแค่เกมอย่าหลงฮะอย่าหลงของในวัตถุมันมาก เพราะว่าตัวนี้มันมีของ drop นะฮะมันช่วยให้เรามี damage ที่รุนแรงในช่วงต้นเกมทำให้เราตี monster ตายง่ายขึ้น แต่เราต้องผ่านไอ้เจ้านี่ไปให้ได้ก่อนฮะ โอ้โห โอ้โหเพลีย โอเคครับ เรามาที่เดิมนะฮะเราต้องใจเย็นๆเราต้องค่อยๆเล่นมาลองมันตีก่อนนะครับล้มเถอะล้มเถอะล้มเถอะให้ล้มสักครั้งหนึ่งให้ผมสบายใจได้ไหม แล้วมันล้มตอนกูตายเนี่ยมีประโยชน์มากเลย นี่รอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วผมไม่ได้จำเลยครับ ล้ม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 ให้กูหน่อยเถอะกูขอร้องขอร้อง เออเออนั่นแหละชัยชนะเป็นของกูของกูของกู เฮ้ย stone ring โอเคครับเราไปกันต่อเลยอู้อะไรนะ เฮ้ยมันมีมีดเหรอเดี๋ยวนี้หัดใช้มีดเหรอเฮ้ย มา ผ่านสมรภูมิมาเยอะแล้วเว้ย แค่นี้จิ๊บจอยมันเดี๋ยว เอาดินี่ไงตายซะ อู้ฝั่งนู้นมีของให้เก็บโอ้ยอันนี้มันอะไรทางขาดเหรอ จะไปยังไงวะ ไปไงวะ อย่างนี้ปะเฮ้ย ต้องกะดีๆแล้วล่ะ ฮือจุ๊บ อ้าย จะหลุดคำว่าไอ้วรนุชสักหน่อยครับแต่ไม่เอาดีกว่า <laughs> เขาบอกกันว่า ความฝันเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องสำเร็จเสมอไปฮะ แค่เราพยายามก็พอแล้วครับลาก่อนครับผมจะไม่ข้ามไปแล้วครับพอทีครับ เราขึ้นไปดีกว่าครับ เฮ้ยเอาเฮ้ยโอ้โหลงมาก็เจอมอนเลย ฟันไม่โดนเองอาจจะเจริญพรเจริญนี่แน่นี่แน่อู้เดี๋ยวมีตุ๋ยเหรอทิมดิวะ ทิม มีประตูนะครับตรงนี้เปิดไปดูเจออะไรเจอของโอ้ตรงนี้ก็มีฮะไม่เป็นไรฮะอย่างไรก็ยังดี ไปเลยเราไปลุยกัน เฮ้ยธนูนี่หว่า ลบ เราจะไปไง น็อกดาวน์ น็อกดาวน์อะไรวะ โอ้โหถีบต้นไม้งี้เลยเหรอมันยิงมามันยิงมาลบก่อนโอ้โหโอ้โห ดูมันยิงดูมันยิงดูมันยิง มันนี่มันนี่นี่แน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 ่ ข้างล่างมีคนอยู่นะฮะ ไปลงครับ ฮึบโอ้โห อ้าว แล้วทำไมตูตายวะ เอ้า มันต้องลงที่หัวเป๊ะๆแล้วก็สับกลางกระบาลมัน ซึ่งเลือดเราก็ลดเฮ้ยอย่ายิงดิเฮ้ย มีธนูอยู่ข้างหลังอีกเหรอ ฮึบ โอ้โหมันอะไรเนี่ยหลบก่อนหลบก่อนไม่มีทางสู้แล้ว หลบธนูด้วย นี่ไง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 ผิวผิว ไม่ต้องหยิบมีดไม่ต้องหยิบมีดอะไรทั้งนั้นไม่ต้องหยิบมีดอะไรทั้งนั้นดูสิว่าเรามีอะไรตรงนี้ โอ้โหพี่เบิ้มอีกแล้วเหรอ มันจะไม่เหนื่อยไปไหนอ่ะ พี่เบิ้มพี่เบิ้มวะ มา รอมันล้มนะฮะ เฮ้ย หา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว สองตัวแบบนี้ต่อให้มันล้มตัวหนึ่งก็เถอะ เฮ้ยตรงนั้นมีไม้ หรือว่าเราต้องล่อมันเข้ามาช่องแคบ นี่ จุกรูจุกรูมาตีฉันเร็ว คำนับอะไรไม่ต้องการคำนับไม่ต้องการการคำนับ ตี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 หน่อยตีหน่อย มันนี่อย่าหันหลังดิ อุ้ยโอ้โหมันจะเหยียบมันนั่งทับเลยเว้ย เอ้ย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 อาจจะเอ้ยจะเอจะเอจะเอ้ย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  เฮ้ยตบมันไม่ทัน มันไม่ทันโอ้โหแล้วอ้าวโอเคครับ เราต้องทำให้มันหล่นนะฮะ เฮ้ย ล้ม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 ลุกล้มแล้วลุกลุกแล้วตกตกตกเถอะ ไอ้ โอ้ โอ้ ลองดูสิมีอะไร เป็นแวมไพร์เฉย มันก็ไม่เห็นต่างจากเดิมเลย โอเคครับ เราไปดูกันต่อดีกว่าครับ โอ้ยในที่สุดเราก็ออกมาจากถ้ำแล้วนะฮะ มัจจุรา มันโหดเป็นมัจจุราชเลย โหดดังนรกโอ้มีผมเห็นอะไรฟ้าๆ ต้องเข้าไปดู Divine Blessing มันคืออะไรวะ คุ้นๆเหมือนเคยเห็นหน้าบ้านยายเมื่อกี้โอเคฮะน่าจะเป็น checkpoint นะครับโอเคครับเอาเป็นว่าเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับถ้ามีเวลาเล่นเดี๋ยวผมจะอัดนะฮะถ้าไม่มีเวลาก็นั่นแหละฮะ ก็ตามนั้นครับโอเคครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
On top of the world, on top of it all, trying to feel invincible. Yeah, yeah. I'm dying on top of the world.